สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับโอ้
จึงมากเลยบนเวทีเอ้ยใครนะ
ใคร
bye bye ก่อน
โบกมือให้ใครโบกมือให้ใครก่อนอ๋อบ๊าย
bye bye แฟนค่ะ
บนเวท
บายแฟนแฟนคือใคร
ี
ไม่มี
ไม่มีด้วย
เมื่อกี้เป็นไงได้ดูไหมคะ
ได้ดู
เลิศมากเลย
สนุกไหม ดีปะ
เฮ้ยนี่ครั้งแรกเรื่องแรกเหรอ
เออจริง
เป็นเรื่องคือหนูเรียนละครเวที
เล่นได้ขนาดนี้เลยนะ
แต่ว่าไม่ได้เล่นละครเวทีมาประมาณ10 กว่าปีแล้ว แล้วก็เหมือนตอนนี้ได้รับโอกาสมา เราก็เลยไปเรียนร้องเพลงเพิ่ม ไปเรียนการแสดงเพิ่ม เพื่อที่ว่าเราจะได้มาปรับกับสิ่งตรงนี้ เพราะเรารู้สึกว่าละครเวทีเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุด จากที่คนเคยบอกกันเราก็ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราต้องจำหลายอย่างมาก อยู่บนเวทีเราต้องจำหนึ่งคิวออก
อ่า
ว่าออก wing ไหน wing ก็คือข้างๆเวทีเนาะออก wing ไหนเข้า wing ไหน ยืนบล็อกไหน ยืนตรงไหนให้เป็นลบมันจะมีข้างหน้ามันจะมี-5 -4 -3 -2 0แล้วก็1 2 3 4 5คือมันต้องดูว่าเราจะต้องถ้าเราผิดปุ๊บไฟไม่ตกไม่ลงอีกก็คือหน้ามืด
อ่า
ก็จะเป็นลมคล้ายจะเป็นลมได้ ก็เลยต้องจำทุกอย่างเราเลยรู้สึกว่ามันตื่นเต้น เพราะว่าหนูมาเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำอะไรมัน
อืม
คือเป็นคน perfection นิดนึงอยากทำให้มันดีไปหมดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออนี่เป็นสิ่งที่ท้าทายมากอย่างหนึ่งในการเล่นละครเวทีแต่ว่าก็รู้สึกว่าสนุกมากเพราะว่าทีมงานทุกคนน่ารักมากโดยเฉพาะเพื่อนนักแสดงครับ
พอต้องจำทุกอย่างบนเวทีมันสรวนไหมมันแบบมันสรวนสมชื่อไหม
จำทุกอย่าง สรวนสมชื่อเพราะว่าคือตอนละครเวทีต้องบอกก่อนไม่ได้ว่าสมมติถ่ายละครเสร็จปุ๊บจบไม่ใช่ละครเวทีบางที blocking แล้ว วันจริงถ้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนได้นะสามารถเปลี่ยนได้จนถึงวันเล่นหรือรอบสุดท้ายก็ยังเปลี่ยนได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วนั้นเราก็ต้องมีสติ1 2คือเราต้องเหมือนว่าต้องโฟกัสจริงๆอะครับว่าเราอยากจะทำตรงนี้เราก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้รับงานอะไรเลยอยู่ตอนละครเวทีแล้วก็มีถ่ายหนัง มีถ่ายพี่นาค5ครับแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์
แสดงว่าเรียกว่าเทงานอื่นเพื่อทุ่มเทให้ละครเวทีเรื่องนี้เลย
คือต้องบอกว่าเรารักในละครเวทีจริงๆแล้วเหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทุ่มเทในส่วนของคิวเนี่ยให้ตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าณตอนนั้นคือหนังมันก็เลื่อนได้เพราะว่ามันก็มีนักแสดงหลายท่านที่ก็ไม่ว่างเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าทุกคนตั้งใจอ่ะโดยเฉพาะหนูตั้งใจมากเลยนะหนูรู้สึกว่าหนูแบบพยายามดูแลตัวเองไม่ออกไปไหนแบบว่า กินน้ำนอนพักผ่อนเยอะๆกินวิตามินนะเพื่อว่ามันป่วยไม่ได้
อืม
มันป่วยไม่ได้
เมื่อกี้ถึงขั้นว่าไม่ออกไปไหน
ไม่ออกไปไหนเลย
หมายความว่างดเที่ยวงดสังสรรค์
ไม่เพื่อนชวนไปไหนไม่ไปเลยหนูไม่ไปเลยเสร็จโอ้กว่าจะเสร็จจากนี้ก็5 ทุ่มแล้วอะ กระเทยก็อยากจะนอนแล้วอะ
อ่อมแล้วเนาะ
ใช่ก็จะ ชีวิตประจำวันคือออกจากบ้านไปวิ่งวิ่งเสร็จอาจจะสมมติว่าซ้อมบ่าย 2ก็อาจจะมีการแบบไปฟิตเนสสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาที่นี่เสร็จปุ๊บกลับบ้านไป5 ทุ่มเล่นกับแมว2 8เล่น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 ปุ๊บบ๊ายบายจ้านอน
อ่า
แค่นี้
แต่แล้วบางทีเราเป็นคนแบบเออเฮฮาปาร์ตี้แต่ตอนอยู่บนเวทีคุณก็แบบ
อ่ะ
เราเอาแรงจากเฮฮาปาร์ตี้ดีไหมครับพี่โอเคไหม
เมื่อกี้ว้าวเลยนะ
หรอเอาแรงจากเฮฮาปาร์ตี้นั้นอะมาใส่บนเวทีเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าหนูจะรู้ตัวว่าถ้าสมมติหนูเริ่มอ่อมแล้วแสดงว่าร่างกายไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเราก็พยายาม fresh ตัวเองให้มันแบบว่าพร้อมที่จะเล่นให้ทุกคนได้ดูกันมันใกล้แล้วอะ
เรามองว่าแบบอะไรที่ทำให้เราได้บทนี้มา เพราะน่าจะมีคนอื่นที่แบบ
หนูว่ามันเป็นเพราะความธรรมชาติของเรา เพราะตอนที่เรา cast เนี่ยเราเอาตัวเองเข้าไปสุดเลย แล้วเราก็เล่นแบบในแบบของเรา แล้วเรารู้สึกว่าเราทุ่มสุดตัวจริงๆ แล้วมันเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าเจมมานั่งอยู่ด้วย เนี่ยนั่งแบบเนี้ยเจมมานั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วหนูก็เล่นเต้นไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะเจมมาเราก็แบบว่ามองเฟอร์แบบมองเหมือนจะ eating เขาอะ เหมือน hungry อะโจทย์คือ hungry hungry เจมมาโจทย์คืออันนี้
หนูหิวมากอย่างเงี้ยเหรอ
หิวมากน้ำลายสอ
มาเล่นยากไหมพอต้องแสดงอะไรแบบ
ยากมากคือต้องบอกก่อนว่า it's too hard เลย ต้องไปเวิร์กช็อปประมาณนาทีครึ่งค่ะ
มันไกลตัว
ใช้เวลานานมาก
ออกมาจากกมลละสั่นเลย คือมันต้องบอกว่ายากตรงที่ว่าหนึ่งเลยคือเราไม่เคยร่วมงานกับเจมมา สองเขาเป็นพระเอกดังมากเลยอะแล้วเหมือนเราติดตามเขามาตั้งแต่สมัยอุ้ยอีกาสลองซ่องปีบไอหมอซับสมัยตอนสมัยปุ้นเนาะ เราก็เหมือนแบบว่าเราได้มาเล่นงานมาร่วมงานเขาจริงๆแล้วคือเขาเป็นคนดีจริง ๆอะเป็นคนที่แบบว่า คือต้องพูดเลยว่าเพื่อนหนูไม่มีคนศีลเสมอแบบเนี้ย ศีลเจมมาสูงจริง ๆอะคือเป็นคนแบบ
มาสัมผัสหน่อย
คือเราเป็นคนที่แบบว่า เราจะเป็นคนที่ประทับใจอะเรื่องอะไรง่าย ๆ เช่น นางก็ชอบแบบว่าเก็บของกินให้ เก็บไปทิ้งเวลาเรากินอิ่ม
อ๋อ อ๋อ
ซื้อของมาให้แบบสมมุติว่าแบบเขารู้ว่าเราชอบกินมัทฉะอย่างเมื่อเช้าอย่างเงี้ยนางจะลงไปซื้อกาแฟ ซึ่งเขารู้ว่าเราชอบกินมัทฉะมากนางก็บอกเอามัทฉะมาเห็นเธอชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย take care เหรอ
เขาชอบหนูปะเอาตรงเลยนะ
หนูอยากรู้ไหมหนู
แอบมีบ้าง
เออ
แต่ก็ เนี่ยแหละก็เนี่ยอันนี้คือ character ตัวละครเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลย อีกล้องเป็นแบบนี้เลยใน character ก็คือหวั่นไหว
เมื่อกี้ถึงขั้นชมว่าเขาศีล
เขาศีลสูง
สูง กว่า นี่คือคำชมที่แบบว่าไอ้นี่มากนะ
คือหนูต้องบอกเลยเป็นคำ คือหมายถึงว่า คืออย่างเพื่อนเราอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเหมือนเราเนาะแบบที่แบบว่าตลกโปกฮาสมมติกินข้าวก็เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยทิ้งแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้รวบช้อนไม่อะไร แต่ชีเจมก็คือแบบว่าต้องรวบช้อนเป็นแนวนี้ปิดปึ้งปึ้งปึ้งก็ทิ้งไปทิ้งให้อะไรเงี้ยตลอดทุกวันจริง ๆ แบบ แล้วก็โอ้โห อิจฉาน้องพายเนาะ
โอ้ย
แอบอิจฉานิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ให้เขารักกันก็ดีแล้วค่ะเขาเหมาะกันแล้วเขาไม่ได้เหมาะกับเราหรอกเราก็อยู่ต่อไปแบบนี้แล้วสดๆ
แสดงว่าการร่วมงานกับเจมส์ก็คือมีความสุขใช่ไหมที่เจอคนแบบ
มีความจริงๆมีความสุขทุกคนเลย แพรก็น่ารักคือแพรเนี่ยเราจะเจอกันแบบตามร้านสมัยก่อนเนาะตามแบบว่าที่เที่ยวอะไรนั่นนี่โน่นแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันเลยมากันมากมายครับวันนี้ก็เหมือนได้มาคุยกันอย่างแพร อย่างโตโต้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบนัดหรือว่าใครก็ตามแต่ที่อยู่ในเรื่องเนี้ยเหมือนเราสนิทกันเองโดยที่เราไม่ต้องพยายามสนิทอะบางทีเวลาเราทำงานใหม่ๆหรือเจอคนใหม่ๆเราก็ต้องแบบเธอแบบเอ้ยมันอะไรพฤติกรรมกันซีนมา break the ice กันนั่นนี่โน่นอันนี้คืออยู่ๆก็แบบทุกคนคือคุยเรื่องเดียวกัน ทุกคนแบบว่ามีเคมีเหมือนกันแบบแล้วก็พูดคุยไปในทิศทางเดียวกัน
เคมีคือแบบ
แต่เจมมาอาจจะมีความแบบเป็นแบบพระพุทธเจ้าหน่อยขึ้นมาเพราะว่าเขาเป็นแบบเขาเป็นคนที่แบบว่าเท่เป็นอะไรหมายถึงว่าเขาเป็นแบบ คุยเหมือนกันแต่เจมจะเป็นคนที่แบบ ฟังอ่ะ
อ่า
นึกออกปะอย่างคนอื่นก็จะพูดอย่างเดียวไม่มีใครฟังอ่ะ
เออ
ก็มันมีเจมมาอยู่ในกลุ่มที่ฟัง ครับ
แล้วมันทำให้หนูเรียบร้อยขึ้นไหมเวลาอยู่กับเจมมาเอาไม่
ก็ไม่นะคะ หนูก็ยังเป็นนิสัยแบบนี้แหละเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะมีความแบบว่าหมายถึงว่าก็จะนิ่งขึ้น
อ่า
หรือเวลาคุยอะไรก็จะระวังมากขึ้นบางทีแบบถ้าเราพูดจานั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยคือเจมส์จะเป็นเหมือนคุณพ่อของกลุ่ม
อ๋อ
เป็นพ่อของน้องภูอะไรอย่างเงี้ยเวลาชีภูแบบว่าไม่ฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยเจมมาก็จะแบบลูกอะไรอย่างเงี้ยอะไรเป็นแบบเหมือนแบบเป็นพ่อที่อบอุ่นหนูก็อยากจะเป็นแม่เขาเหมือนกัน ก็พยายามแทรกซึม พยายามทำให้เขาแบบสมมติว่าเขาเผลอๆแล้วเราก็แบบเธอเป็นแฟนฉันนะอะไรอย่างเงี้ยให้ผู้ชายงงไปก่อนอ้าวเราจำได้นะพี่เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากละครจบหนูกับเจมส์จะ
อุ๊ยจุดจุดจุด
รักกันไหมก็เกลียดกันไปเลยมีตรงนั้น
เมื่อกี้บนเวที
ใช่ ตื่นเต้นดีไหมอะครับ
ดงน่ารักน่ารักดีดีฉากเสิร์ฟเคนบอกว่ามีต้องขอเจมว่าแบบมี limit ไหมว่าทำอะไรแค่ไหนยังไงเพราะว่ามันต้องมีเข้าหาเขาตลอดเลยอ่ะ
คือหนูบอกเขาตลอดห นูจะเกรงใจเขามากเวลาหนูจะจับจะอะไรอย่างเงี้ยเธอโอเคไหม
อ่า
แบบจะบึ๊บปึ๊บปั๊บหรือจะอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวจะเธอโอเคหรือเปล่าถ้าเธอไม่โอเคเธอบอกนะเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยเพราะเราก็เกรงใจเขาไงคือเห็นหนูว่าเป็นคนกักขระแบบนี้แต่หนูก็เป็นคนที่เกรงใจเหมือนกันนะครับพี่หนูถามเขาตลอดแล้วเหมือนแบบต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้หนูมีเลิฟซีน
วิ กับเจมส์เหรอ
บอกไม่ได้แต่ปากประกบปากคือถ้าพี่มาดูอ่ะคือหนูเล่นหนูยังเขินเลยอ่ะ แต่ไม่บอกว่าเป็นกับใครแต่กับผู้ชายแน่ๆไม่ใช่ผู้หญิงแน่ๆ คือบอกเลยว่า
อ๋อ
หนูรู้สึก มีความสุข
อืม
ซีนเดียว ซีนนั้นเลยแต่ว่ามันเป็นซีนสำคัญที่ทำให้เรา turn มาเป็นคนที่มันโจทย์จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะซีนนั้นนะมันเหมือนแบบ อุ้ย มาดูดีกว่าครับวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ The สรวนมิวสิคัล
อันนี้เราไปขอผู้
ซ้อมพวกก็จะฝากฉากนี้อย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ซีนที่เราไปขอผู้กำกับเล่นใช่ไหมเพราะผู้กำกับก็มีอยู่แล้วบทนี้มีอยู่แล้ว
ไม่พุ่มกับเขามีอยู่แล้วแต่เราก็จะแอบเล่นไม่ได้แบบอุ้ยจูบยังไงเนี่ย จูบไปเรื่อยๆ 3-4 ร อบ จูบไปเรื่อยจนเขาด่าว่ามึงโกหกแล้วอันเนี้ยมึงไม่น่าจะ
อย่างเพลง
มึงน่าจะเล่นได้แต่ว่ามึงอาจจะแบบว่าทำแอปเล่นไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ก็คือแบบไอ้นี่เหมือนกันนะ
ชื่อเพลงเสี่ยวนะครับชื่อเพลงเสี่ยว
อ่า
คือต้องบอกก่อนว่านั้นแค่ประมาณ 10% อีก 90% น่ะคือมันมียิ่งกว่านั้นมันมีโอ้โห คือยิ่งกว่าจูบแล้วกัน ในเพลงเนี้ย
อ๋อ
คือมันเป็นเพลงที่แบบ เราพยายามล่อลวงผู้ชายคนหนึ่งมาให้มาอยู่ในโลกของเราในโลกของความเสี่ยวในแบบของเราอะไรเงี้ยแล้วแบบคือเจมมาได้ทำในสิ่งที่เจมมาต้องตลอดในตลอด10 กว่าปีที่เจมมาอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยเจมมาไม่เคยทำแน่นอน
อ๋อ
ตรงเนี้ยเจมมาปล่อยข้างบนนี้หมดเลยแล้วปล่อยใคร
ไปกับเฮ้ยเราได้รับเกียรตินั้น แสดงว่าคือเราสวยมากมงลง
อลังค่ะ
รู้สึกว่ามงลงไหม
ตะลึงสวยตะลึงสวยตะลึงแบบอลังอ่ะ ใช่คือต้องบอกก่อนว่าเราเห็นเจมบนเวทีเรายังเซอร์ไพรส์เลยว่าแบบเขาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องการแสดงหรืออะไรทุกอย่างอ่ะ พอเราดูแล้วแบบเขาเป็นคนขยันมากจริงๆอ่ะ คือนางขยันจนหนูรู้สึกว่าโอ้โห คือแบบพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่าท่านเนี้ยคือต้องเป็นจารึกอยู่ในปิฎกไตรปิฎกเลยอ่ะ เข้าใจปะคือเป็นคนแบบคือขั้นนั้นเลยอ่ะอยากเอาถ้ามีลูกอยากบวชให้เจมมาสัก1 พรรษาเลยอ่ะคือแบบเขาเป็นคนดีจริงๆอ่ะ
ฟ้าจะฟ้าจะผ่านะฟ้าร้องอ่ะ
คนบาป คนบาป
พูดเมื่อกี้ประโยคเเมื่อกี้ฟ้าร้อง
คนบอกขอโทษค่ะพี่
เออการันตีได้ใช่ไหมว่าใครที่มาชมละครเวทีจะได้เห็นเจมมาในที่แบบไม่เคยเห็น
คนบอก
ไม่เคยเห็นมาก่อน
เห็นเจมมาคือเห็นทุกคนเลยนะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแพรเจมมาหรือแม้กระทั่งตัวเองอ่ะคือมันเห็นในสิ่งที่คนรู้สึกว่าบางทีเขาจะเห็นว่าเราเป็น influ เนาะเพิ่งเข้ามาเล่นในส่วนของละครไม่กี่เรื่องอะไรเงี้ยแต่รอบเนี้ยทุกคนจะได้เห็นทุกมิติเลยอ่ะร้องเล่นเต้นโชว์การแสดงทุกอย่างที่มันออกมาจากแบบ character นั้นจริงๆอ่ะคือเพราะฉะนั้นนะหนูรู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดเพราะว่ามันมีไม่กี่รอบเอง
อืม
แล้วตอนนี้บัตรก็เริ่มละจะเริ่มเต็มแล้วใช่ไหมครับก็เลยอยากให้ทุกคนรีบจองไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้สุดตัวจริงๆกับนักแสดงทุกคนกับวันสละโสด
กับ
กับโจทก์เก่าๆ เดอะสรวนมิวสิคัล
เออ
ถูกกล้อง
เออ
ขอถามอีกเรื่องนึงเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีการเกรงใจเจมาแสดงว่าฉากเข้าถึงเนื้อถึงตัวเขาเราก็กลัวจะมีดราม่าตามมาใช่ไหมเราถึงได้แบบ
ครับ คือหนูอะขี้เกรงใจอยู่แล้วแล้วหนูรู้สึกว่าหนูก็เกรงใจทั้งตัวแฟนคลับเขาด้วยเนาะแล้วก็เกรงใจทั้งตัวแฟนเขาด้วยเพราะว่าคือแต่ว่าด้วยบริบทของเรื่องเนี้ยมันต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าเราก็จะเราเวลาจะทำอะไรเราเหมือนเรามีเหตุผลมา
อ่า
support ได้เสมอครับว่าเราก้าวตรงนี้เราไปอย่างนี้เราอยากจะทำอย่างนี้เพื่อที่ว่ามันเป็น motivation ของตัวละครนั้นๆอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็รู้สึกว่าหนูมองว่าถ้าเป็นดราม่าไหมหนูว่าไม่เพราะว่ามันกำลังพอดิบพอดี
เออ
เพราะว่าผู้กำกับพี่อ้างเนี่ยเขาเก่งมากเขาจะแบบอุ้ยตรงพี่ขอตรงนี้เพิ่มพี่ขอตรงนี้ลดพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ direct มาแล้ว
อืม
อย่างแบบอย่างที่หนูรู้สึกว่าหนูไว้ใจมาก จริง
แสดงว่าไม่มีอะไรที่มันเกินรู้สึกว่ามันเกินพอดีหรือมันแบบว่าไอ้นี่ไป
ก็รอดูค่ะ
เออ
อาจจะมี
ไอ้
แต่ละรอบไม่เหมือนกัน
แต่เราไม่มีทางเหมือนกันแต่ว่า
เออ
motivation ทุกอย่างจะเหมือนกันแต่ว่าบางที reaction หรือการเล่นอะไรอาจจะไม่เหมือนกันเพราะละครเวทีมันอาจจะต้องแบบ
เออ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 
มีความสดและยิ่งละคร comedy ต้องบอกก่อนเลยว่ายากมากหนึ่งเลยคือเราจะเล่นยังไงให้ไม่เหมือนกันสอง
เออ
มุกเดิมที่เราเล่นต้องตลก
อืม
บางทีเราแบบไปเล่นมุกนี้อุ้ยรอบนี้ไม่ตลกว่ะ
อ่า
หรือรอบนี้ตลกคือมันยากตรงนี้ครับหมายถึงว่าเราก็ต้องหาอะไรใหม่ๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหนูก็จะพูดไม่เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นในส่วนของคล้ายคลึง
อ่า
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกับ The สรวน Musical นะครับเริ่มเปิดขายบัตรแล้วนะครับตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
เออ อ่า
รอบสุดท้ายคือ23พฤศจิกายน
อ่า
แต่ว่ารอบแรกคือ31ตุลาคมนี้แต่รอบในส่วนของ29นี้ก็สามารถดูได้ในส่วนของกาล่าแล้วก็จะได้เจอนักแสดงดารามากมายทั่วฟ้าเมืองไทย
อืม
8,000 ล้านคน
เออ
อันนี้เรื่องจริงนะมากันเยอะมาก
ถูกต้อง
นะครับก็อยากใครอยากเจออะไรก็ได้เจอ
อ่า
ซื้อบัตรได้โซนด้านบนดูได้
อ่า
สำหรับก็ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกัน
อ่ะขออีกหนึ่งเรื่องล่าสุดว่าเรา
อ่า
list คุณสมบัติของแฟน มันถึงขั้นต้อง list แล้วเหรอ
คือวันนั้นเป็นวันที่เราเหมือนแบบ คือเราจะสมัครน้องฝึกงานมาทำงานกับเรา
เออ
แต่เราคิดไม่ออกว่าเราจะเอาคุณสมบัติอะไรบ้างวะ
อืม
ก็รู้สึกว่าไหนลองคิดแกล้งๆสิว่าถ้าเป็นในส่วนของคุณสมบัติแฟนเราอยากได้อะไรบ้าง
อ่า
หนูก็นั่งเขียนเล่นๆนะเขียนขำๆแบบเขียนในโน้ตอะตลกๆเขียนเอานี้นี่แล้วสมองมันไหลไปเลยว่าแบบฉันต้องการแบบนี้จริงๆแบบฉันมีทุกอย่างให้เธอนะคุณสมบัติอย่างเดียวคือแค่รักฉัน
อ่า
แต่สิ่งที่ฉัน support ให้เธอคือหนึ่งมีฉันมีบ้านนะ
อ่าอ่า
ฉันมีรถนะ ฉันมีห้องเล่นเกมให้เธอเธอเล่นไปเลย300วันเธอจะเล่นก็เล่นเดี๋ยวฉันทำงานเองคือจะ
อ่า
support เธอทุกอย่างก็เลยกลายเป็นว่าคนที่มาสมัครคือแบบ อยาก cap ให้ดูมากแต่ cap ไม่ได้ คือมันตลกมาก คือมันขำมาก คือแบบคนที่มาสมัครกับเราอะเหมือนเขาก็ create มากอะนะ มีคนนึงแบบว่า อันนี้เล่าได้คือเป็นเพื่อนเพื่อนกัน
เราได้ ค่ะ
นางก็ส่งมาแบบ ผมมี นางก็ทำมืออย่างนี้
อ่า
ผมมีใจนะครับ แต่ใจผมใหญ่นะก็ทำอย่างนี้
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะว่ามันมีความ create ของ
เออ
เราอ่านแล้วเราบอกอุ๊ยโลดอะอยาก cap ได้มั่งเลยแต่กลัว PDPA
เออ
เขาคือมันแบบหมายถึงว่าแฟนคลับเราด้วยแล้วก็หลาย ๆ คนก็เดี๋ยวนี้มันมีล่าสุดมีคอนเทนต์ใหม่คือขอพร
ค่ะเออเออเออ
ช่วงนี้ขอพร
อืม
ขอพรไม่ให้ดูไลฟ์สดเพราะช่วงนี้ F ของแฟต เคยไหมครับเวลาซื้อของอ่ะสมมติว่าเราสั่งสมมติเรา F ไปแล้วแล้วเราลืมว่าเรา F อ่ะมาส่งที่บ้านเหมือนกันซ้ำกัน3อันน่ะ
เออ
คือหนูเป็นอย่างนั้นน่ะหนูลืม คือเราบางทีเราอุ๊ยอันนี้ F ไปก่อน F ไปก่อนมันถูกแล้วมันได้ส่วนลดอีกไง
อ่า
ในโค้ดเนี่ยก็ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนเสิร์ฟของ
เออ
ก็เดี๋ยวก็นั่นแหละก็เราก็เหมือนแบบพยายามที่จะไม่ซื้ออะไรมากก็เนี่ยมาทำงานซะ
อืม
แล้วก็หาแฟนต่อไปยังอยากได้มีแฟนอยู่นะครับ
เอ้ย
หลายคนก็แซวว่าโทรศัพท์ก็เปลี่ยนใหม่ละอะไรอย่างเงี้ยเออก็ยังเหงาเหมือนเดิม
iPhone 17 Pro Max ก็ไม่ได้ช่วยให้มีแฟนหรอกครับ
เออ
ใช้อะไรก็ได้บางคนเนี่ยไปดูในคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ตลกมากโนเกีย3310 ที่ใช้อยู่แฟนกอดทุกคืนค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
แล้วเขาบอกหนูว่าไงรู้ป่ะเขาบอกว่าใช้ iPhone เครื่องละตั้ง 5-6 หมื่นสุดท้ายก็ถ่ายแค่รูปเดี่ยวไม่มีรูปคู่อย่างเงี้ย
เจ็บไหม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 
ยอมได้ปะ
เออ
เจ็บจี๊ด
เออ
คนไลค์เป็นแสนงง คือเขาคงเห็นด้วยอ่ะ
เออเออ
ก็นั่นแหละครับก็ฝากด้วยครับอินทนนท์ยังโสดอยู่แล้วก็แต่ว่าถ้ายังไม่อยากโสดก็มาดูวันสละโสดกับโจกับเดอะสรวนมิวสิคัลนะครับในส่วนนี้ก็อยากให้ทุกคนมาดูจริงๆ
จริงๆถามจริงอันนี้คอนไอที่หาแฟนคอนเทนต์หรือหาจริง
เออ
หลังๆเริ่มอยากมีละ
อ่
เออ
ก่อนนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์แหละแบบเราก็รู้สึกว่าเราเหงามีช่วงนึงก็มีช่วงเหงาบ้างมีช่วงทำงานบ้างแต่ช่วงนี้ทำงานเยอะ
า
เออ
ก็รู้สึกว่าอยากมีมาแบบ support ใจเป็น feel แบบเธอขออิงอิงหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยป้าบางทีเราแบบเรากลับบ้านไปเจอแมวบางทีกลับบ้านไป5
อ่า อยากอ้อนๆอย่างนี้เหรอ
ทุ่มเจอแมวแมวเชิดอีก
เออเออ
อีแมวก็หันหนีอย่างเงี้ยเราก็นอยป่ะหนูก็แบบว่าเฮ้ยมันไม่เล่นกับหนูเลยอ่ะบางทีหนูอุ้มมันกลางเล็บเงี้ย
อ่า
เออ
อุ้มเราก็แบบโหยไม่มีอะไรมาฮิวใจเลยอ่ะ
อ่า
หลังๆคุยกับต้นไม้ซื้อต้นไม้มาคุยจริงๆ
เออ
บำบัดตัวเองไปก็เป็น
อ่าเออ
feel นี้ ก็เป็น
ประกาศให้ทุกคนรู้ฉันหาแฟนจริงๆนะเออ
ว่าจีบได้ว่าจีบได้
จีบได้เลยครับแต่ว่าก็ถ้าสมมติว่าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
สรุปว่านนท์ไม่มีแฟนเพราะที่
เออ
พีท
ผ่านมาคือคอนเทนต์บอกเขาไปพูดได้แล้วความจริงกับสังคมนนท์
นางบอกไม่คอนเทนต์แล้วจ้า
แล้วใครจะมีแฟนแบบเธอล่ะคะ
ไม่มีคือไม่มีค่ะ
เธอไปเกาหลีเธอไปหาแฟนที่เกาหลีค่ะ
อยากมีกันอยากมีกัน
ทำหน้าค่ะ ไม่มี
คือจรรยาบรรณนักข่าวห้ามโกหก
โอ้เนี่ยแหละเรื่องจริงเลย100%
โอเค
ก็นะครับก็ฝากพี่กิกกี้ไว้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับพี่ๆขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรง